สวัสดียามเย็นนะครับ จริงๆก็คลิปนี้เป็นคลิป พูดถึงเรื่อง babydoge นะ ก็ผมต้อง ขออภัยหลายท่านที่ดูวิดีโอผม คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีฝีมือในเรื่องการทำวิดีโอสักเท่าไหร่นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวิดีโอผมมันก็จะดูกากๆนะ แต่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าวิดีโอที่ผมทำเนี่ย ผมเน้นเนื้อหานะ เน้นเนื้อหา เน้นความเป็นจริง เน้นสิ่งที่เป็นไปได้นะ แล้วก็ผมว่าเป็นความรู้ ในทางโหราศาสตร์มากกว่า จริงๆแล้วเนี่ย การดูกราฟเนี่ยก็มีคนทำเยอะนะ แต่กรณีที่ใช้วิชาโหรในการทำนายเหรียญเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีนะ น่าจะเป็นผมคนเดียวหรือเปล่า ผมเองก็คงมีสไตล์เป็นของผมเอง ผมก็คงจะทำแบบสไลด์เหมือนสอนหนังสือเด็กอะนะฮะ สไลด์แบบกากๆแบบนี้แหละนะ แต่ทรงด้วยคุณค่า จะเป็นคุณค่าได้คุณก็ลองเอามาฟังหลังจากผ่านไปสักปีหนึ่งอะนะฮะ แล้วคุณจะเห็น ว่าคลิปนี้จะทรงประโยชน์ยังไงในลักษณะ การวางแผนที่จะซื้อเหรียญ นะ ก็มีคนร้องขอบอกอาจารย์ขอ babydoge นะ แล้วก็มีคนร้องขอว่าขอชินจา เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป babydoge ก่อนนะ ไอ้ babydoge นะ ก็เป็นน้องหมาซึ่งน่ารักเชียวนะ ซึ่งผมก็มีเหรียญตัวนี้อยู่ ต้องบอกอย่างนี้ตามตรงก็ซื้อไว้เยอะ ปัญหาก็คือว่าตัว babydoge เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องวันเกิดนะ เรื่องวันเกิดผมก็ไปค้นข้อมูลนะในมา CoinMarketCap นะ ซึ่งไอ้ CoinMarketCap เนี่ยก็มีปัญหาลูกศิษย์ผมบอกว่าอาจารย์ white paper ของ babydoge เองเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาเกิดวันที่1 มิถุนายนนะ ปีที่แล้วนะเขาบอกว่าเกิดนี่ white paper เขาเขียนเขาเองนะว่าเกิด แต่จริงๆผมว่า white paper เนี่ย ผมลองเอาวันเกิดตาม white paper ไปคำนวณดูแล้วมันไม่ตรง คืองี้ คือการที่จะยึดเอาไว้วันเกิดตาม white paper ได้เนี่ยเหรียญนั้นน่ะ จะต้องเป็นเหรียญที่เป็นบล็อกเชนนะ เช่น Bitcoin อย่างเงี้ย นะฮะ ถ้าเป็น Bitcoin อย่างเงี้ยต้องใช้ white paper เพราะอะไร เพราะตัวเขาเองเป็นเหรียญนะ คือเหรียญน่ะมันเป็นบล็อกเชน แต่ถ้าอย่างก็ babydoge ก็ดีชิบะก็ดีมันเป็นโทเค็นนะ มันไม่ใช่ coin มันเป็นโทเค็น มันเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชนอีกทีหนึ่งเนี่ย ปัญหาก็คือเวลาเกิดของเหรียญนั้นนะมันจะใช้ white paper ไม่ได้ละนะ มันจะต้องใช้ข้อมูลในบล็อกเชน ซึ่งข้อมูลในบล็อกเชนเนี่ยตัวเหรียญเองเนี่ยมันถูกสร้างเห็นไหมฮะ เนี่ย ตัวเหรียญเองมันถูกสร้างขึ้นนะ วันที่ 21 พฤษภาคมเห็นไหมฮะ เนี่ย 21 พฤษภาคม 2564 นะ ซึ่งเป็นวันเกิดโดยมีเหรียญเนี่ยเกิดขึ้นบน บล็อกเชนนะ เนี่ย 4 400เท่าไหร่เนี่ยกี่ล้านล้านเหรียญเนี่ยเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันเกิดของน้อง Baby Dog นะก็คือนี่คือตัวนี้เพราะอะไรเพราะว่าข้อมูลใน Coin Market ในบล็อกเชนเนี่ยมันชัวร์ที่สุดแล้วเพราะว่าเหรียญเนี่ยเขาเกิดในบล็อกเชนในบล็อกเชน เสร็จแล้วเนี่ยไอเหรียญไอโทเค็นนี่ต้องบอกว่าโทเค็นนะ มันไม่ใช่ มีบล็อกเชนเป็นของตัวเองอ่ะมันสร้างขึ้นในบล็อกเชนของ Ethereum ของ Binance อีกทีหนึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัวนี้ก็ต้องยึดเอาวันที่21เพราะผมลองดูดวงของน้องแล้วนะโดยใช้วันที่1มิยอเนี่ยไม่ตรงเลย นะไม่ตรงกับอะไรฮะไม่ตรงกับ นี่ไงไม่ตรงกับการขึ้นของเหรียญเนี่ยใน3ครั้งตอนนี้ราคากำลังดั้มลงนะ ก็ไม่แปลกทำไมดั้มลงเพราะว่ามันไม่มีดาวช่วยเลยสักดวงเดียวนะ คือตอนแรกเนี่ยผมทำกราฟไว้เนี่ยว่ามันทำสัญลักษณ์เดิมๆอีกครั้งเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นสูง นะโอกาสที่มันจะขึ้นสูงแต่ว่าด้วยความวิตกกังวลในเรื่องอะไรหลายๆอย่างของ Baby Dog เองนะแล้วก็บางคนก็ เป็นลักษณะแบบว่ารอไม่ได้เป็นเงินร้อนอะไรเงี้ยก็ชิงขายเหรียญตัวนี้ไปก่อนซึ่งผมก็มองว่า ก็จริงๆก็ถือไว้ระยะยาวก็ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญเนี่ยมันขึ้นโดยอาศัยดาวอะไรในการทำให้เหรียญขึ้นนะ อ่ะเรามาดูนะ ตัว Baby Dog เองเนี่ยเคยขึ้นทั้งหมด3เว็บด้วยกัน เนี่ยตั้งแต่มันเกิดมานะมันก็ขึ้นนะมันทำเว็บแรกนะ แล้วก็ลงมาแล้วก็ทำสัญลักษณ์เหมือนเดิมเลยเห็นไหมฮะ แล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงมาแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงมาไอ้ตอนนี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามนี้แล้วเนี่ย มันกลับดั้มลงนะเนี่ยดั้มลง ตอนแรกมันช้อนละมันจะเป็นถ้วยแล้วมันไม่เป็นถ้วย นะก็เลยมีคนขายเนี่ยมีคนขายเกิดขึ้นนะแต่ถามว่าโอกาสที่มันจะขึ้นเนี่ยมันมีแต่มันไม่ใช่ตอนนี้สินะมันไม่ใช่ตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าดาวที่ทำให้ขึ้น ใน3ครั้งนี้เนี่ยผมเช็คแล้วนะจากวันเกิดก็คือ21พฤษภาเนี่ย64เนี่ยนะ ตอนที่ขึ้นครั้งที่1ในช่วงวันที่23มิยอ64ถึง4กรกฎาคม64เนี่ยนะฮะคือเว็บนี้นะคือเว็บนี้เนี่ย มันมีดาวดวงหนึ่งเข้ามาทับอ้าวเดี๋ยวเราย้อน กลับไปในวันที่23มิยอนะ นี่23มิยอนะฮะ มิยอ2564นะเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นว่า สิ่งที่มันจะบอกอนาคตมันก็คือต้องเอาอดีตถูกไหมเอาอดีตมาว่ากัน ก็ในวันนั้นเนี่ยมีพระศุกร์เห็นไหมฮะมีดาวศุกร์นะทับอังคาร แล้วมันจะเป็นดาวคู่เดิมตลอดก็คือศุกร์กับอังคารศุกร์กับอังคาร ฉะนั้น babydoge เนี่ยจะขึ้นเนี่ย ก็ผมก็นั่งคิดนะว่าทำไมเป็นพระศุกร์กับพระอังคารนะ เราก็ต้องไปดูนะ ไปดูพื้นดวง คืองี้ให้พื้นดวงเขาเนี่ยพระศุกร์เนี่ยนะฮะ พระศุกร์เขาเนี่ยได้ตำแหน่งตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นตำแหน่งใหญ่โตอะไรนะแต่อังคารเองดาวมันได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะเวลาโคจรเนี่ยมาทับศุกร์เนี่ยหรือมาเล็งศุกร์เนี่ยมันโอกาสที่มันจะขึ้นมันก็สูง นะ มันจะขึ้นมันก็สูงเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวศุกร์เองเนี่ยของเขาเนี่ย คือมันอาจจะเป็นเพราะเวลาด้วยแหละมันเลยทำให้ศุกร์เนี่ยเป็นจุลจักรมันศุกร์เนี่ยในพื้นดวงเดิมเนี่ยนะฮะมันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะ ไอ้ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือตอนมันขึ้นเว็บแรกเนี่ยตอนนั้นนะ ตอนนั้นเนี่ยมันมีดาว อังคารไอ้ศุกร์เนี่ยทับอังคารนะ แล้วไอ้เว็บที่2นะคือเว็บนี้นะ ก็จะเป็นศุกร์เล็งอังคารอีกเดี๋ยวพระศุกร์จะมาอยู่ในตำแหน่งที่เล็งอังคารอีกเดี๋ยวเราย้อนนะ มันขึ้นเว็บที่2ใน31ตุลา64นะ31ตุลา ประมาณ30ตุลามันก็ขึ้นแล้วนะ30ตุลานะ64นะ30ตุลา64ดูนะ เนี่ย อังคารกำลังจะไปเล็งเห็นไหมฮะเนี่ยลองดูวันที่31เลย หา31นะ31ตุลา64นี่เห็นไหมเดี๋ยวศุกร์เนี่ยคือตัวพระศุกร์เนี้ยมันจะไปเล็งอังคาร นะ31นะขยับไปวันที่1พฤศจิกาเลยนะ1พฤศจิกา1พฤศจิกานะ1พฤศจิกา1พฤศจิกา นะพระศุกร์ นี่ไงมันก็จะไปเล็งอังคารนะก็จะขึ้นนี่ไงเนี่ย มันก็ขึ้นเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็ขึ้น เนี่ย30ตุลาเห็นไหมฮะมาถึงวันที่1พฤศจิกายนเห็นไหมขึ้นจุดสูงสุดแล้วก็ย่อลงมานะก็ย่อลงมา แล้วขึ้นรอบนี้เนี่ยคือดาวอะไรอีกนะ ช่วงที่ขึ้นเนี่ยอยู่ในช่วง ที่อังคารเนี่ยไปเล็งศุกร์นะอังคารไปเล็งศุกร์ไอจุดสูงสุดเลยคือวันที่16มกราคม65เราก็ย้อนไปดูวันที่16มกรา16มกรานะ16มกรา มกรา2565นะ2565เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อไอ้ดาวที่มันทำให้ มันขึ้นเนี่ยนะ ดาวที่มันขึ้นนะ มกรา เดี๋ยวนะมกรา16มกรานะ2565 มกรา2565เห็นไหมฮะเนี่ยมันมีอังคารเนี่ยคือพระอังคารในเล็งศุกร์อยู่ นะพออังคารเล็งศุกร์เนี่ยแล้วกำลังจะย้ายด้วยเนี่ยนะมันเล็งอยู่เนี่ยราคามันก็เลยขึ้นเว็บที่3นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัว babydoge เองเนี่ยนะฮะ มันจะขึ้นเนี่ยเท่าที่ผมดูสถิติเว็บที่1เว็บ2เว็บ3เนี่ยก็เพราะว่าอังคารต้องศุกร์หรือศุกร์ต้องอังคาร อ้าวแล้วคราวนี้นี่พระศุกร์รอบนี้จะมาอังคารมาต้องศุกร์ศุกร์ต้องอังคารเมื่อไหร่นะพอดูจากดวงนี้เนี่ย ในปัจจุบันนะ วันนี้ เป็นวันที่ เดือนเมษายนนะฮะ อยู่ในช่วงวันที่17วันนี้วันที่17เมษายนนะวันที่ทำคลิปนะ ตอนนี้เนี่ยพระศุกร์ก็ดีนะพระศุกร์ก็ดีเนี่ยอยู่ในราศีกุมอังคารก็ดีเนี่ยอยู่ในราศีกุม อังคารเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภแล้วทับศุกร์เนี่ยนะฮะเนี่ยทับตัวเนี้ยนะ ในวันที่นะ9สิงหาคม นะ9สิงหาคม ของปีนี้9สิงหาคมปีนี้นะ จนถึงวันที่12มีนาคมของปีหน้าอยู่ยาวเลยฮะทับตรงเนี้ยยาวเลย แล้วในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะก็มี ดาวศุกร์นะเข้าไปทับอังคาร ซึ่งอยู่ตรงนี้นะในช่วงวันที่ ก็จะอยู่ในช่วงกรกฎานะ ราคาน่าจะขึ้นก่อน9สิงหาอีกเพราะว่าตัวศุกร์เองเนี่ยจะโคจรมาทับอังคารตรงเนี้ย นะฮะ ก่อนแล้วอังคารก็จะไปทับศุกร์ซ้ำนะ ตัวพระศุกร์เองเนี่ยจะไปทับ อังคารเนี่ยวันที่14กรกฎาคมก็แปลว่าวันที่14กรกฎาคมเนี่ย จะมีพระศุกร์เนี่ยโคจรมาทับอังคารตรงนี้ แล้วทำให้ราคาดีดขึ้นแล้ว9สิงหา ปีนี้ถึง12มีนาปีหน้าเนี่ยราคาก็ขึ้นอีกฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ babydoge เองก็คงจะอยู่ อย่างเงี้ย นะยาวไป อาจจะมีใน ช่วงสิงหาเนี่ยมันมีดาว2ดวงนะมีทั้ง พระศุกร์อังคารทับศุกร์นะแล้วมีกลางเดือนเนี่ยมีอาทิตย์ต้องพฤหัสอีกนะโอกาส ที่ราคามันจะดีดก็สูงนะราคาที่จะดีดตอนนี้เนี่ยนะตัว babydoge เองนะราคาจะดั้มลงอย่างนี้แหละเพราะพระจันทร์อยู่ในตรงนี้พระจันทร์จะย้ายก็จะเป็นวันที่18เดี๋ยวนะ18 เมษายนนะพระจันทร์เนี่ยจะย้ายมาต้องราหูกับมาต้องพุธเนี่ยนะฮะในวันที่ 18 ตอน 5 ทุ่มก็ตีตอนเช้า ก็น่าจะมีพวกฝรั่งซื้อถ้าเป็น 18 ตอน 5 ทุ่มนะ ก็น่าจะเป็นช่วงเช้าของวันที่ 19 เมษายนของประเทศไทยเนี่ย จันทร์เนี่ยมันก็จะไปทับนี่ราคา ไอตัวที่ลงมาเนี้ยนะในวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยราคาก็จะดั้มลงมาแล้วก็จะกระดกตัวขึ้น แต่ขึ้นนิดเดียวขึ้นนิดเดียวนะต้องรอไปนู่นล่ะนะ14 กรกฎาคมคืออังคารนะมาทับศุกร์ก่อนนะซึ่งก็จะเป็นเวลาเดียวกันที่อังคารทับศุกร์ในดวงชิบะกับดวงบิตคอย มันก็จะพากันขึ้นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว Baby Dog เองเนี่ยด้วยความว่าไม่มีดาวมาทำกระแสพลัง นะเนี่ยบางทีเราไปดูกราฟดู pattern นะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะผิด pattern แต่พอเราดู pattern เสร็จแล้วเราไปดูจากดวงเนี่ยเอ้ยเวลามันไม่ใช่อ่ะเวลามันไม่ใช่เพราะว่าเวลามันจะมานะมันก็จะมีจันทร์บ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วตอนนี้เกิด panic แล้วเนี่ย คือเกิดอาการ panic ของนักลงทุนแล้วก็คือพอเห็นลากแดงไงคนที่ซื้อแถวๆนี้เนี่ยก็จะเทขาย จริงๆเนี่ยผมพูดงี้ว่าการซื้อเหรียญมีมนะการซื้อเหรียญมีมเหรียญต่างๆอะไรพวกนี้คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยว่าคุณต้องมีเป้าหมายไม่ใช่ว่าคุณซื้อไปตามเขาโดยที่ไม่มีเป้าหมาย การซื้อหรือลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะหุ้นก็ดีนะคริปโตก็ดี Forex เนี่ยยกไว้นะ คุณต้องดูเป้าหมายด้วยว่าคุณจะตั้งเป้าหมายของธุรกิจ ตัวเหรียญนั้นเอาไว้เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าคุณเห็นเขาลงเฮ้ยเขากาวนะคุณก็ เฮลโลไปตามเขาโดยที่ไม่ดูหรอกว่าเขาทำอะไร นะพอไม่ดูเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหาว่าเวลาเราถือเหรียญอะไรไว้เนี่ยเราก็จะมีความทุกข์ ว่ามันจะเจ๊งแล้วมั้งไม่ขึ้นแล้วมั้งดูแนวโน้มเนี่ยเราก็จะมานั่งเครียดเป็นทุกข์นะจริงๆแล้วเนี่ยคือผมซื้อไว้เนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยอยากจะลงก็ลงไป เพราะอะไรเป้าหมายของผมเนี่ยตัว Baby Dog เองเนี่ยผมเป้าหมายของผมก็คือตัวเหรียญเองเนี่ยจะไปเท่าชิบะ นี่ก็คือมันจะเหลือศูนย์แค่4ตัวแปลว่ามันจะต้องตัดศูนย์ไปทั้งหมด1 2 3 4นะก็คือเลข2จะขยับมานี่ ผมถึงจะขายก็แปลว่า ตัว Baby Dog เองเนี่ยผมตั้งเป้าหมายไว้ที่ เลข2เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะเลข2มาอยู่ตรงนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเรามีเป้าหมายอย่างนี้เนี่ยเราถือยาวครับเราถือยาว ขนาด ชิบะเองเนี่ยเขาถือโอ้ยาวมากเลยนะปีหนึ่งนะส่วน Baby Dog คุณเพิ่งจะซื้อเมื่อต้นปีเนี่ย นะคุณเพิ่งซื้อต้นปีนี่คุณจะขายแล้วหรือแล้วก็ขาดทุนด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดคิดอยากจะขายจริงๆเนี่ยขอให้เก็บเอาไว้เหอะนะให้เลย9สิงหาไปแล้วคุณค่อยขายคุณได้ค่อยขายเพราะเดี๋ยวราคามันก็ขึ้นนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนปลายปีเนี่ย มันจะเกิด bull market อะ bull market ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ถือไว้อย่าเพิ่งขายเลยนะอย่าเพิ่งขายเลยอันนี้ก็เป็นคำทำนายเหรียญ babydoge นะก็ตอบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาใจคนถือ babydoge ซึ่งผมเองผมรู้อยู่แล้วผมก็บอกลูกศิษย์บอกว่าถือไปถึง9สิงหานั่นแหละนะอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์หลายคนที่เขาถือมาตั้งแต่เนี้ยแล้วมันขึ้นไปรอบนึงแล้วผมก็บอกว่าอย่าขาย นะอย่าขายแล้วก็มาลงมาเขาก็มานั่งวิตกกังวลว่าเอ๊ะ เขาตกรถหรือเปล่าเขาไม่ได้ขายผมก็บอกว่าคุณต้องดูก่อนว่าเป้าหมายคุณคืออะไรคุณเอาเป้าหมายแค่นี้เหรอ ถ้าเป้าหมายแค่นี้คุณก็ขายทิ้งไปเถอะแต่ถ้าเกิดคุณจะเอาเป้าหมายตามที่ผมบอกก็คือเลข2เนี่ยนะฮะมันจะมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็คือราคามันจะเท่าชิบะนะราคามันจะเท่าชิบะและที่พวกเนี้ยที่ขายไปเนี่ยผมดูแล้วนะน่าจะขายไปเพื่อจะไปซื้อชิบะ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าชิบะตอนนี้ข่าวดีเยอะและอีกอย่างกราฟชิบะตอนนี้ทำทรงในลักษณะที่มันจะเป็นขาขึ้นนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็จะเฮลาโลไปซื้อชิบะ นะถ้าเกิดมันไม่ขึ้นเขาก็ขายหมูไปคือขายพวกนี้ทิ้งไปขาดทุนไปนะเขาก็มองว่า บางทีเวลาเนี่ยการเสียเวลากับเหรียญเนี่ยบางทีอย่าไปมองอย่างนั้นว่าต้องเสียเวลา นะ คนที่รวยอ่ะคือคนที่อดทนนะ คนที่เจ๊งเนี่ยคือคนที่ตัดสินใจเร็วเกินไปแล้วไม่ดูพื้นฐานของเหรียญ นะผมอุตส่าห์บอกขนาดนี้แล้วถือไปเถอะนะเชื่อผมหน่อยนะคือการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมวิเคราะห์จากอดีตนะไปสู่ปัจจุบันและไปสู่อนาคตฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้วางใจแล้วถือต่อไปในเมื่อตัวชิบะไอตัวBaby Dog เองเขาก็มีโปรเจกต์เยอะนะไม่ใช่ว่าเขาเป็นเหรียญกากๆไม่มีโปรเจกต์อะไรมานั่ง ภาวนาพุทโธว่าเหรียญจะขึ้นแล้วก็ นั่งเมากาวไปอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ อันนี้คือเอาง่ายๆเลยคือชิบะก็ดี babydoge ก็ดีเนี่ย ทั้งสอง เหรียญเนี่ยเขามีโปรเจกต์ ก็คือเราดูพื้นฐานบริษัทแล้วเนี่ย มันมีงานนะ มันมีอะไรเยอะแยะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เนี่ยอย่าไป panic แล้วก็ขายแบบเนี้ยเนี่ย panic แล้วขายไปเพื่อ นะเขาอาจจะตัดสินใจจะไปซื้อชิบะก็ได้เรื่องของเขานะแต่ของเราเราก็ทั้งถือทั้ง babydoge และชิบะไม่เป็นไรหรอกเราถือไว้อันไหนมาเรารวยหมดอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ติดดอยอยู่ก็ดีหรือซื้อไว้ช่วงนี้ก็ดีเนี่ยถือยาวไป เดี๋ยวสิ้นปีนี้ราคามันจะกลับมาเท่าเดิมนะ ยังไงเนี่ยตัวเหรียญเองมันก็เพิ่มขึ้นถ้าไปซื้อใน MetaMask กันนะก็ถือต่อไปนะฮะอันนี้ ผมแนะนำนะ สวัสดีครับ